ดูซิว่าอันไหนงานแท้และอันไหนงานจีนก๊อปเกรดเอมากๆเลยครับ อันนี้คือดูไว้จะได้ไม่โดนตุย เฮ้ยมึงเหมือนไปมึงเหมือนเกินไปแล้วอ่ะ สวัสดีครับผมโยกุโรดีโนสุวายศหายมา5กองร้อยสถิติขยี้สาว เอาวันนี้ก็เราก็กลับมาบ้านที่อยุธยานะผมก็ได้พกโมเดลกลับมาด้วยนะก็มาวันพักผ่อนหย่อนใจของโยคุโดนะครับผมกลับมาหาพ่อหาแม่ครับแต่ว่าก็ไม่วายที่จะพกโมเดลมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มาพร้อมกับงานอาซากุระโยนะครับผมที่เป็นงานแท้และอีกงานเป็นงานจีนนะครับผมดูทุกคนมันเหมือนกันมากๆเหมือนจนแบบ แยกไม่ออกอ่ะทุกคนต้องสังเกตดีๆเลยนะผมเวลาจะไปเลือกซื้อเนี่ยสำหรับใครมือใหม่ที่อยากจะแบบสะสมอะไรอย่างงี้ครับบางทีเนี่ยการขายในกลุ่มหรือว่าการหาของขายตามอินเทอร์เน็ตมันอันตรายมากๆเลยครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับดูไว้นะครับผมว่าถ้าเกิดไปเจองานที่แบบว่าเป็นก๊อปเกรดเองจริงก๊อปแบบก๊อปเหมือนมากๆแบบก๊อปยันกล่องนะครับผมอยากงานที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับผมคือมันเหมือนยันกล่องมากๆเลยเราไม่รู้เลยนะครับว่าการลงโพสต์ขายหรือว่าการที่เราไปเจอโมเดลสักตัวนึงที่เราแบบเรารักเราชอบเนี่ยเฮ้ยมันของแท้ของจริงหรือเปล่าแล้ววันนี้ครับผมโยนะครับผมจะมาบอกว่าดูยังไงสังเกตยังไงนะครับผมซึ่งอันนี้ผมซื้อมาเปรียบเทียบกันนะฮะผมมีทั้งของแท้ครับแล้วก็งานก๊อปจีนนะครับผมมาดูจากตัวกล่องกันเลยก่อนดีกว่านะครับว่าทั้งสองงานนี้นะครับผมต่างกันยังไงอันนี้ถ้าผมดูด้านหลังผมแยกไม่ออก <laughs> คือมันเหมือนกันมากเหมือนกันยักกล่องเลยฮะให้สังเกตดีๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันไหนของแท้วะเนี่ย <laughs> อันนี้นะครับผมอันนี้ของแท้นะครับผมส่วนอันนี้คืองานก๊อปปี้นะฮะทุกคนดูด้านหน้าของกล่องเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้ากล่องก่อนเลยดู เห็นปะด้านหน้ากล่องเนี่ยคือมันแทบจะเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วเลยนะดูทุกคนดูเห็นปะที่สังเกตด้านหน้าของกล่องตัวนี้นะฮะจะมีสติกเกอร์นะฮะแปะอยู่ตรงนี้เห็นปะทุกคนมันจะเป็นสติกเกอร์แปะตรงนี้แต่ของก๊อปเนี่ยครับผมของเป็นก๊อปเกรดเองเป็นงานจีนฮะมันจะไม่มีด้านตรงนี้นะฮะที่เป็นตัวสติกเกอร์นะครับผมอันนี้คือข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะครับผมแต่ดูรอบๆกล่องก่อนให้ดูรอบๆกล่องให้ดูเริ่มจากงานแท้ก่อนเลยครับดูจากงานแท้ดูรอบๆนะ ด้านบนนะอันนี้ด้านบนนี่ด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างด้านหลังนะครับผมอีกด้านหนึ่งนะ ด้านตูดตรงนี้ด้านท้ายของมันนี้แล้วก็มาดูของงานก๊อปนะครับผมงานที่เป็นงานจีนนะครับมาดูทางฝั่งงานจีนกันบ้างว่าก๊อปเกรด A นั้นเป็นยังไงนะครับผมดูด้านหน้านะครับผมถ้าไม่สังเกตสติกเกอร์นี่คือแยกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นงานแท้หรืองานอะไรครับถ้ามาบอกว่าเป็นของแท้แล้วผมเป็นมือใหม่เนี่ยผมก็เชื่อนะเนี่ยคือมันเหมือนมากๆนะครับผมนี่ครับด้านหน้า ด้านบนเหมือนปะเหมือนมาก เหมือนแบบแยกไม่ออกเลยนี่ด้านข้างครับเป็นลายแบบลายลูกไฟวิญญาณนะครับ แล้วก็นี่ด้านข้างอีกด้านข้างหนึ่งนะครับผมดู ด้านท้ายนี่ครับด้านหลังครับนี่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมเห็นไหม เหมือนมากๆแต่มันในความเหมือนก็มีความไม่เหมือนอยู่นะครับทุกคนนะครับให้สังเกตดีๆอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าด้านหน้าถ้าเกิดมันปลอมขั้นสุดๆปลอมยันสติกเกอร์แล้วดูที่ตูดด้านท้ายนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นปะ ว่า ดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนกันมากๆแต่ถ้าสังเกตดีๆการใช้แบบตัวหนังสือเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงคือด้านบนเนี่ยทุกคนเห็นปะจะสังเกตดูเห็นว่ามันจะเรียง composition ก๊อปมันยันโลโก้ตรงนี้คือแบบเหมือนมากๆเลยด้านบนเนี่ยครับแล้วก็ด้านตรงนี้นะทุกคนสังเกตดูนะแทบจะเป๊ะๆกันเลยทีเดียวแทบจะทุกตัวหนังสือตัวอักษรเลยนะครับแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือเห็นไหมด้านล่าง ตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ข้างล่างบาร์โค้ดแล้วก็แท็บตรงนี้ครับ ไม่เหมือนกันตรงกลางตรงนี้เห็นไหมทุกคนมันจะไม่เหมือนกันตรงนี้จะยาวกว่าตรงนี้จะสั้นกว่าและเครื่องหมายการค้าตัวเลขอะไรพวกนี้ยืนยันไว้อันนี้คือจะยาวกว่าบาร์มันจะยาวกว่าเห็นปะผมอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายการค้าถูกต้องลิขสิทธิ์จากค่ายโคโตบุคิยะนะครับผมอันนี้แต่ถ้าง่ายๆเลยถ้าไปเลือกซื้อก็คือดูด้านนี้ไว้ข้างหน้าคือผมมองด้วยตาเปล่าจากในกล่องเนี่ยคือมองเข้ามาข้างในเนี่ยคือเฮ้ยมันเหมือนขนาดนี้เลยเหรอวะเหมือนมากเหมือนยันก็แบบในตัวงานมันเลยอ่ะเฮ้ยมันเหมือนไปมันเหมือนเกินไปแล้วอ่ะแกะพร้อมกันทั้งสองอันแล้วก็แบบเอาตั้งไว้สองฝั่งเทียบกันให้เห็นเลยว่า งานแท้กับงานก๊อปเกรด A จีนนั้นมันต่างกันมากแค่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันก่อนดีกว่า ไปหยิบอุปกรณ์เสริมขึ้นมาแกะยาก ดูผมจะแกะให้ดูแบบทีละอย่างเลยดีกว่าว่ามันเหมือนกันขนาดข้างในกล่องหรือเปล่านี่ดู ใช้ background ด้านในอะสีฟ้าเหมือนกันด้วยนะ เดี๋ยวแกะของแท้ออกให้ดูด้วยก่อนนะดู เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนนี่งานแท้จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมข้างๆจะเป็นแบบนี้เปิดมาก็จะมีคู่มือออกมาเลยอันนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีคู่มือมานะ หรือว่ามีวะหรือว่ามีอยู่ด้านในวัสดุของกล่องเนี่ยแข็งแรงมากกว่ามันเป็นกล่องหนาแบบนี้อันนี้จะเป็นกล่องบางแล้วอาจจะไม่เหมือนกันเลยความแข็งแรงฮะต่างกันเห็นนะครับผมวัสดุที่ใช้ก็ต่างกันด้วยดูอันนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็มีคู่มือมาให้นะของแท้นะครับผมเดี๋ยวแกะเอามาก่อนแกะเฮ้ยมึงมีคู่มือทุกคนว่าเป็นอะว่ากะ มีคู่มือมาให้ด้วยดูดิ โอ้โหก็ยังคู่มืออะแต่ของแท้มีซีลนะครับอันนี้ไม่มีซีลมาให้อะอันนี้คือปริ้นกระดาษแบบกระดาษ A4 แบบปริ้นธรรมดาเลยฮะมาแกะอันนี้ให้ดู เปิบ ฟืบตั้งโชว์เป็นไง แทบไม่ต่างกันเลยอะเอาว่าเฮ้ยดูทุกคนเดี๋ยวแกะเลยเดี๋ยวแกะดูเลยอันนี้แท้นะไออันนี้แท้นะอันนี้ปลอมนะสับสนแล้วอะเราจะเริ่มแกะงานแท้ออกมาก่อนครับผม กลัวตัวเองงงว่าแบบเฮ้ยเอาสลับงานกันอะเฮ้ยมันเหมือนจริงๆเดี๋ยวเราจะแยกแบบดูละทีละชิ้นส่วนเลยแบบเทียบกันให้เห็นว่าแต่ละเม็ดของงานมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนแค่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะไอตัวงานเกรด A ดูก่อนนะครับผมว่ามันเป็นไงโหเหมือนมาก โยเอ้ยแทบไม่ได้ต่างเลยถ้างานก๊อปนะครับแกะออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าการซีลของงานเนี่ยต่างจากของแท้มากๆเลยเพราะของแท้เนี่ยเขาจะห่อหุ้มแม้กระทั่งยันดาบเลยนะครับผม save ยันทั้งกับแบบอามิดามารุเลยนะครับผมอันนี้ห่อมาแค่ตัวโยอย่างเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราออกมาก่อนทีละอย่างเดี๋ยวเราจะมายกเทียบกันนะครับว่าอะไรยังไงมาต่างกันบ้างคือเหมือนมากเดี๋ยวนี้งานก๊อปแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมันยังมีข้อแตกต่างให้เห็นอยู่นะ คือกลิ่นครับผมเป็นคนชอบดมโมเดลบอกแล้ว <laughs> ทุกคน คือกลิ่นนะผมมีกลิ่นความต่างของมันเนี่ยมีแน่นอนกลิ่นสีออกแรงมาก อันนี้ให้ไม่มีเลยจริงๆอันนี้คือแบบกลิ่นแบบ หือเหม็นแบบเวียนหัวครับผมอ่ะมาเราจะเปรียบเทียบกันอันเล็กๆน้อยๆกันก่อนเลยนะครับผมแล้วค่อยไปเริ่มจากที่ตัวอันนี้ที่อยู่มือด้านนี้ของผมเป็นงานก๊อปปี้นะครับผมอันนี้คืองานแท้นะครับผมทุกคนดู เฮ้ย เอาจริงดิ เหมือนมากแต่อันนี้จะรู้สึกว่ามันเงากว่ามันมันกว่า กลิ่นสีแรงกว่าอันนี้ที่ไม่มีกลิ่นสีเลยดู detail ด้านข้างละเอียดกว่าเยอะถ้างานแท้ๆเนี่ยอันนี้มันจะมีแบบว่าสีที่เป็นแบบว่าสเปะสปะเปอะเปอะเลอะเคอะเคอะนิดนึงดู มันไม่เนียนอ่ะ คือสีมันไม่เนียนแต่ดูอันนี้คือเขาจะไม่มีสีเลอะเลยนะครับของแท้นะครับให้สีสวยกว่านะครับผมแล้วก็หน้าตาของมันนะครับผมของงานของแท้จะดูหน้าสวยกว่าอันนี้มันดูแบบเหมือนตามันตกไปข้างนึงเห็นปะหน้าเบี้ยวๆหน้าแบบไม่ค่อยเท่ากันก็คือวาดหน้าออกมาไม่ได้สวยเท่างานแท้แต่มันใกล้เคียงมากเลยนะตั้งโชว์ไกลๆคือแบบเนียนไปเลยอ่ะอันนี้คือเนียนมากๆสีมันก็จะเปอะเลอะๆนิดนึงนะฮะอันนี้แต่ดูด้านหน้าเนี่ยคือถ้าดูผิวเผินเนี่ยแทบไม่ได้ต่างเลยครับกับของลูกไฟวิญญาณอภิดามารุนะครับผมไปมาดูที่ตัวดาบกันก่อนเลยอันเนี้ย คือเกือบเหมือนมากกว่าแต่พอได้สัมผัสกระจับแล้วเนี่ยต่างกันมากๆแล้วดูจากสายตาที่ผมมองไปเนี่ยอันเนี้ยดาบมันจะออกเบี้ยวๆนะเห็นปะ มาดูไม่สมบูรณ์นะอันเนี้ยมันดาบเบี้ยวสีปอกดาบก็ไม่เหมือนกัน detail ตรงเนี้ยที่เป็นของด้ามดาบเนี่ยมันก็ต่างกันเข้าไปอีกนะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมถ้าสังเกตจากตาเปล่าในกล้องผมไม่รู้ว่ามันเห็นชัดมากขนาดไหนแต่ดูนะครับผมต้องอยากให้ทุกคนดูแบบนี่งานตรงนี้เนี่ยยิ่งลายตรงนี้ลวดลายตรงนี้เนี่ยคืองานแท้เนี่ยทำออกมาได้เนียนกว่าสีของงานก๊อปเนี่ยแม่งมันมากเงามากแล้วก็เหนียวด้วยอันนี้คือไม่มีความเหนียวเลยคือเบี้ยวด้วยอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่ผมจับไปในทิศทางด้านเดียวกันนะมาดูส่วนของตัวโยกันบ้างดีกว่าครับพระเอกของเรานะผมนี่คือว่าเป็นตัวหลักเลยโอ้โหก๊อปยันย่านะครับผมใต้ฐานนี่คือเห็นได้เลยครับเห็นได้ชัดเลยว่าแบบไม่เหมือนกันนี่งานก๊อปนะฮะมี Made in China เหมือนกันอันนี้ก็ Made in China เหมือนกันเห็นว่าแต่งานมันคนละเกรดเห็นป่ะอันนี้คือปิดมาเลยปิดตายมาเลย ติดแบบไม่เห็นเลยแต่ของแท้เนี่ยก็จะมีแบบน็อตยึดไว้นะครับ ส่วนด้านบนของ ตัวนี้กันบ้างดีกว่าดูหญ้าดิเห็นหญ้าไหมอะดูดิเกือบเหมือนมากๆอะแต่ว่ายังมีให้เห็นอยู่ว่า detail มันต่างกันมากเลย อันนี้ละเอียดกว่าเยอะเลย ตะปุ่มตะป่ำมันเยอะ มาดูที่ใบหน้ากันดีกว่า ข้อสังเกตที่ผมเห็นได้ชัดคือสีแล้วก็หน้าตาการวาดการแบบของแท้เนี่ย หน้าสวยกว่ามากๆอยู่แล้วครับ แล้วก็สีที่หน้าเนี่ยกับการวาดงานที่หน้าเนี่ยคือต่างกันมากๆเลยดูโยดิดูสองหน้ากันดูทุกคนอันเนี้ยจะออกไปทางจืดกว่านะที่สีที่หูฟังเนี่ยแล้วมันไม่สวยมันยังเลอะอยู่เลยนะสีที่ตากับสีที่หน้าแล้วก็สีที่หูฟังพงผมอะไรอย่างเงี้ยเกือบเหมือนเลยเกือบแค่เกือบนะก็มีข้อสังเกตให้เห็นอะดูที่หน้าผมดูจากตาเปล่ายังรู้เลยอันนี้การปลอมผิวมันเงาอันนี้คือข้อสังเกตงานจีนแทบจะทุกงานเลยว่าเงามันกลิ่นเนี่ยคือจำไว้แค่นี้ครับผมลงสีนี่คือแทบจะเฉดเดียวกันเลยอ่ะอันนี้คือผมว่ามันเหมือนที่สุดแล้วคือสีกางเกงกับผ้ากางเกงเนี่ยคือเหมือนมากๆเลยอ่ะคือเหมือนจนแทบแยกไม่ออกเลยอ่ะอันนี้คือเนียนยอมรับเลยอันนี้มึงเอาไปเลยแบบ9เต็ม10คือดีมาก <laughs> คือมึงก๊อปได้ดีมากแต่ที่ไม่เหมือนคืออยากความละเอียดของมันเห็นปะงานจีนมันจะชอบมีตำหนิเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตำหนิอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนี่ก็มีเนี่ยเห็นปะเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยรีบๆทำอ่ะลวกๆอ่ะเวลาย่นแต่ว่าของแท้เนี่ยเห็นปะเขาจะเก็บรายละเอียดได้เนียนมากปกติของแท้เนี่ยดาบมันจะถอดปลอกได้นะครับเห็นปะเพื่อให้เรายัดเข้าไปได้ง่ายขึ้นแบบนี้ ให้โยถือแบบนี้ไปเลยนี่เห็นปะ อ่ะนี่โอเคดูผิวเผินดูไกลๆนี่คือแทบไม่ต่างเลยอ่ะเดี๋ยวยัดอภิดามารุเข้าไปที่มือนะครับผม เหมือนเด้ๆเหมือนมากตั้งไกลๆโชว์นี่คือไม่รู้เลยเดี๋ยวผมเอากล่องขึ้นมาตั้งก่อน นี่กล่องครับดู การดูงานแท้แล้วก็งานก๊อปเกรด A นะครับคือผมให้ว่ามันเป็นก๊อปเกรด A แล้วกันว่าเป็นงานจีนสำหรับแบบว่าคนที่อยากประหยัดงบแล้วก็คนที่มีกำลังซื้อก็จัดของแท้ไปนะครับผมอันนี้ที่ผมซื้อของแท้มาอยู่ที่ราคาที่ 4,000 บาทนะครับผมแต่ของก๊อปเกรด A นะครับเป็นงานจีนนะครับอยู่ที่ราคา850 บาทเท่านั้นนะครับผม850แต่คุณภาพนี่งานก๊อปเดี๋ยวนี้คือแบบดูดิ ใกล้เคียงมากๆแต่มันก็ยังมีความที่เป็นแบบงานก๊อปปี้อยู่นะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจะดีเท่าเทียบเท่ากับงานที่เป็นของแท้แล้วแบบดีวัสดุการใช้งานเนี่ยมันจะดีเท่ากับของแท้เลยนะครับผมคือของแท้เนี่ยมันได้ทั้งลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องแล้วก็งานเนียนและดีคงทนมากกว่านะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับสินค้าโมเดลฟิกเกอร์การ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นนะครับเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะวันพีชแล้วก็อนิเมะอะไรต่างๆเขาก็ไปที่ Yokudo Figure Store ได้นะครับผมช่องกันได้ครับผม Yokudo Figure Store ครับ Yokudo Figure Store นะครับผมหรือถ้าสนใจเป็นหมีแบบิกนะครับผมก็ไปที่บ้านหมีแบร์นะครับผมอีกหนึ่งเพจนะครับที่โยคุโดได้แบบทำร่วมกับพี่ไว้นะครับผมเข้าไปซื้อกันได้นะครับผมเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อพูดคุยกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนั่นคือกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Yokudo Figure Store ไว้นะครับผมและใครสนใจสินค้าก็ตามไปดูได้ในเพจเลยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยครับผมสวัสดีครับ
ฉันอยากได้ฟิกเกอร์สักตัวหนึ่งที่เป็นหน้าฉันแล้วก็อาจารย์น่ะไอ้ฉันก็รู้จักร้านอยู่ร้านหนึ่งอะนะที่ชื่อว่า Yokudo Figure Store นะ